โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น skin ของลิเลียมิราจนะคะ โอเค ไปเติม skin มาแล้วนะคะ ตามที่บอกทุกคนว่าวันนี้จะเติม ก็ซื้อไปเลยสิคะ อือหือ สวยมาก skin นี้ skin ระดับ ultimate นะคะลิเลียนามิราจมีกรอบโปรไฟล์ด้วย เปลี่ยนกรอบกันละกัน โอเค ใน อ่า เราจะไปเติม Valor Pass ต่อกันเลยแล้วกันนะคะ ไม่รีรอไม่รอรีเปิดคัมภีร์ไปเลยสิคะ เรียบร้อย โอ้โห อือหือ อัพเร็วมาก เร็วโคตร เดี๋ยวเก็บของแล้วเจอกันนะคะ เราจะเลือกเป็น skin ของบีคีร่าแล้วกันนะคะ มาเลย โอเค เรียบร้อย ได้มาเป็นที่เรียบร้อย คือ Valor Pass คุ้มมาก ทุกคนได้ชิ้นส่วนใบด้วย แต่ยังไม่มี skin My God ได้ skin ไว้แล้ว โอ้โห เร็วมาก แล้วก็ได้ skin ของลัมเบอร์ด้วยนะคะ อ่ะ งั้น
บายเดี๋ยวใช้เหรียญซื้อเอาก็ได้
ยังไงเราก็ไอ้นี่มาแล้วเนาะ เราก็มีเงินเหลือ ก็ไปสุ่มวงแหวนกันเลยแล้วกันนะคะ เอ้ยเดี๋ยว สุ่มลอตเตอรี่ดีไหม ได้ skin ลัมเบอร์ อันนี้ลัมเบอร์ แล้วก็ไม่เอาดีกว่า ไม่ชอบ ซื้อลูกแก้วไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ โอ้โห มีสิบอันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย อุ้ยตายแล้ว อือหือมือลั่น
จะมีตัว
แลกได้แล้วค่ะลิปโป้ของเรา มา โอเค ซื้อครบแล้วกิจกรรมนี้ อ่ะ